นี่คือสภาพของอัน ลูกเฮือนแม่ปู อันนี้คือเวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ กะก็เป็นอีกงานหนึ่งของแม่ ต้องลุกมา ขยับลูกมาจัดตำแหน่งลูกให้เข้าที่คือเก่า อัน แม่ปูเชื่อค่ะว่าอัน อันหลายครอบครัวเป็น เป็นคือคือครอบครัวแม่ปูคือเด็กน้อยจะนอนดิ้น อันอย่างกรณีที่ว่า อันบางครอบครัวที่ว่าลูกแยกห้องนอนจ้ะก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องลุกกลางดึกไปเบิ่ง ลูก ว่าเตะผ้าห่มออกบ่นอนดิ้นบ่ตก อันนอนริมเตียงบ่รึจะตกบ่จั่งซี้น่ะค่ะ งานของพ่อแม่มันมันบ่มีแทบจะบ่มีวันสิ้นสุดเลยล่ะค่ะ จัดระเบียบสังคม ให้เรียบร้อยละ เดี๋ยวอีกสักประมาณสามชั่วโมง อืมประมาณสามชั่วโมงนี่ก็ ก็แปรสภาพ <laughs> แปรขบวนกันอีก <laughs> เด็กน้อยเนี่ยดูท่านอนของปุ๊บปับ ท่านอนของพี่ภูมิพี่ภูมินี่บ่มักห่มผ้าห่มค่ะคนขี้ร้อน ปุ๊บปับคือกัน มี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 พี่มีพี่เพชรอะค่ะที่มักกันห่มผ้าห่มแหน่ ภูมิกับอันปุ๊บปับนี่ มักเตะผ้าห่มออก ดูเสียงกล เสียงกลปุ๊บปับนี่ เสียงดังกว่าอ้ายอีกต่างหากเดะ อืม อืม แล้วล่ะค่ะหน้าที่แม่ อีกสามชั่วโมงเจอกันอีกที่หนึ่ง <laughs>